ธันยพร อารามเมฆา
ค่ะ ใช้แซ่ลิมเนาะ ค่ะภาพป้าเมื่อสมัย50 ปีที่แล้วค่ะ
โอ้ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังครับว่าตอนนั้นได้เข้าเฝ้า
ตอนนั้นป้าไปเป็นลูกเสือชาวบ้านที่อายุน้อยที่สุดอายุ 15จังหวัดชลบุรีค่ะบ้านป้าอยู่ชลบุรี
ที่จังหวัด ครับ อืม
ภาพนี้เป็นภาพที่มหาลัยบูรพาค่ะที่บางแสนค่ะ
ครับ แล้ววันนั้นเราจำเหตุการณ์วันนั้นได้ไหมว่าเป็นไง
จำได้ทุกวันนี้เลยค่ะพระองค์ท่าน ป้าจะเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดในกลุ่มและนี้พระองค์ท่านก็คงทอดพระเนตรเห็นพระองค์ท่านก็โน้มพระวรกายลงมาหาป้า
ครับ
ค่ะแล้วก็ตัดกับป้าป้าก็หงายขึ้นไปอุ้ยก็เจอกันพระองค์ก็ถามว่าหนูจ๊ะ บ้านหนูอยู่ไหนจ๊ะ หนูมากับใครจ๊ะหนูทำอะไรจ๊ะหนูกินข้าวหรือยังจ๊ะอย่างเงี้ยเขาท่านจะตัดแบบคำว่าจ๊ะจ๊ะตลอดเลยแล้วคำว่าจ๊ะของพระองค์ท่านน่ะ นุ่มนวลมาก จ้ะ
แล้ววันนั้นเรารู้สึกตื่นเต้นไหมตอน
ตื่นเต้นที่ก่อนที่จะเจอพระองค์ท่านแล้วเพราะว่าป้าอยากเจอพระองค์ท่านมากก็เลยไปขออำเภอพนัสน่ะขอให้เขารับป้าเป็นลูกเสือชาวบ้านอายุน้อยที่สุด
อืม ครับ
แล้วก็ได้เป็นแล้วก็ได้ไปเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับพระพันปี
ครับ แล้ววันนั้นเราได้ตอบกลับอะไรกับพระองค์ท่าน
ก็จ้ะค่ะอย่างเดียว
แต่ว่าเป็น moment ที่เราจำไม่ลืม
ที่เราจำได้ดีเพราะว่าป้ามีความแบบเรามีความจำได้เราก็อยากอุ้ยอยากเห็นพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีจังเลยอย่างเงี้ย
เป็นความตื้นตันแบบซาบซึ้งเลย
ใช่ค่ะ ดีใจทำให้เรามีพลังอ่ะเราได้เจอพระองค์ท่าน
แล้วหลังจากนั้นเราได้มีโอกาสได้เจอเข้าเฝ้า
หลังจากนั้นก็เจอพระองค์ท่านก็เวลาถ้าเราไปไหนเราไป เห็นพระองค์ท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9พระพันปีท่านก็จะเสด็จพร้อมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10พระองค์เทพพระเทพแล้วก็พระองค์หญิงองค์เล็ก พระหญิงจุฬาภรณ์นะคะ ป้าก็ไปรับเสด็จท่านถ้าเวลาไปเจอเงี้ยไปเห็นก็ไปรับเสด็จทุกครั้ง
ทุกครั้งที่เวลาเสด็จที่ชลบุรีใช่ไหมหรือว่าที่ต่าง
ที่อื่นค่ะป้าก็มีโอกาสได้ไปทางเหนือด้วย
อ๋อ ธัญพร อารามเมฆา
ค่ะ ใช้แซ่ลิมเนาะ